เส้นบอกขนาดมันก็จะต้องมี ไอตัว symbol ของตัวเบอร์เสาเนาะ ผมให้ดูตัว symbol มันมีไหม นี่ผมมันก็ไม่ค่อยได้ใช้มานานนะครับ อาจจะลืมๆไปบ้าง หาก่อนใน intro อันนี้จริงๆปิดได้ Scrapbook คือพวกแบบ เสริมอะเช่นพวกสัญลักษณ์ต่างๆสัญลักษณ์ประตูหน้าต่าง สัญลักษณ์ บอกห้อง อะไรเงี้ยลองดูนะครับ ลองดูเล่นๆดู อันนี้อะไรเนี่ย arrow 2D north น่าจะเป็นทิศนะ ลองดูนะ มีทิศให้เราใส่ได้ด้วย ทิศมาใส่ซิอันไหนดี ดีกว่าคูคูนี่เราคลิกคลิกมาเลยนะครับ คลิกมาแล้วก็มาวาง ง่ายๆอย่างนั้นเลยนะครับ อะไรอีกอะไรอีก มียันรถเลยคา มาสินี่มีรถให้เราใส่ได้เป็นรถรูปด้านนะครับ รูปด้านมีแปลนอะไรเงี้ย ใส่รถสักคันหนึ่งสิแปลกๆลองคันนี้สิ คันนี้น่าจะถูกต้องลบนี้ทิ้ง นะครับถ้าใครมีโปรแกรมเนี่ยลองเล่นดูผมว่าสนุกดี แล้วก็ มันใช้งานได้จริงนะครับทำให้งานเราเร็วขึ้น หมดยังหมดยัง ไอสิ่งที่จะหายังไม่ได้หานะครับ ตัว มีคนมีอะไรต่างๆครับ ที่ผมอยากได้คือหัวเสา ไม่เอ่ย ต้องดูตรงไหน หัวเสา มันหดลดไม่ได้ small truck contemp คืออะไรนี่พวกสัญลักษณ์ประตูหน้าต่าง วงกลมสามเหลี่ยมหกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย มีให้เราใช้ด้วย column grid โอ้ นี่เป็นแนวเสาเลยลองสักอันสิ อันเดียวก่อน สิ่งที่ต้องการคือตัวนี้แหละ อันนี้ อยากได้แค่ฝั่งบนฝั่งเดียว ผมลองดูนะ ว่าจะลบมันได้เปล่า ตอนนี้มันเป็นชิ้นเดียวกันอยู่ ผมลองเดี๋ยวไปคลิกเข้าไป นี่ครับ แล้วเดี๋ยวผมคลิกเข้าไปเหมือนเข้าไปในกลุ่มของมันอะเหมือน SketchUp เลย ก็ลบทิ้ง แล้วก็คลิกข้างนอกนะครับ ก็จับมัน กดที่คีย์บอร์ดเลื่อนมันทีละนิดก็ได้นะครับอย่างเงี้ย หรือจะไม่เอาไอ้ตัวเส้นปะเลยก็ได้เอาแค่หัวอย่างนี้ก็ได้ครับก็ double click เข้าไป ก็ไปลบ เส้นประทิ้งก็ได้อันนี้แล้วแต่เรานะครับ เนี่ย ตัวนี้ตัวเดียว เลื่อนมาใส่ การ Copy ต่างๆก็ คลิกที่วัตถุนะครับแล้วก็คลิกขวาแล้วก็Copy อย่างนี้ก็ได้ มาไหมไม่มานะ แป๊บหนึ่ง นะครับการ Copy ไม่ได้ล่ะ อ๋อต้องกด วางด้วยCopy แล้วก็ต้อง Paste ด้วยวางด้วย แล้วก็คลิกขวาที่เป็นที่ว่างแล้วก็ กด Paste วางปึ๊บ ปึ๊บA ทำไมล่ะ B ผมดับคลิกเข้ามานะครับ คลิกเข้ามาแล้วก็ใส่เป็น B ไปดับคลิกเข้าไป มันคลิก มันคลิกแล้วก็ C เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ คร่าวๆประมาณนี้เนาะส่วนแปลนชั้นที่2ก็วิธีเดียวกัน ก็เราอาจจะ สร้าง layer ใหม่ เป็นแปลน2เนาะแล้วก็ค่อย insert ตัวแปลนชั้นที่2เข้ามาแล้วก็ทำทวนขั้นตอนเหมือนแปลนชั้น1นะครับ แล้วก็จะได้แปลนชั้นที่2มา หรือถ้าของใครจะเอาแปลนชั้น2ไปอีกหน้าหนึ่งก็ได้ครับผมลอง สร้างหน้าที่2ให้ดูนะครับไปที่เพจก็คือหน้านะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้า1อยู่ครับ หน้าที่2ก็นี่ครับ add a new page คลิกไปปรับ มันจะมาที่หน้าที่2ในไฟล์เดียวกันนะสองหน้านี่คืออยู่ในไฟล์เดียวกันเวลาเซฟก็คือจะ อยู่รวมกันเนี่ยในไฟล์เดียวกันเลย หน้าที่2นะครับก็จะได้หน้าว่างมา1อันโดยที่อ้างอิงขนาดจากหน้าที่1อะไรเป็น A3 เหมือนกันนะครับ คลิกที่หน้าที่1นะครับกลับมาหน้าที่1หน้าที่2สมมติหน้าที่2ผมสร้างวงกลม มาอันนึง หกเหลี่ยมขึ้นมาอันนึง ก็อยู่ที่หน้าที่2มันก็แยกกัน layer แยกกันไหมดูก่อน layer ไม่แยกนะ layer ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ อันนี้ถูกสร้างใน layer เส้นบอกขนาดนะครับ การย้าย layer สมมติเราอยากให้ตัวเนี้ยไปอยู่ใน layer แปลนหนึ่ง เราคลิกที่ตัววัตถุอันนี้นะครับปุ๊บแล้วคลิกขวา นี่ครับ move to layer ก็คือจะย้ายไอ้ตัววัตถุเนี้ย ไปอยู่ที่ layer อื่นเห็นไหมครับ มันจะมี layer ให้เราเลือก ย้ายไปอยู่ที่แปลนหนึ่งก็ได้ แล้วก็คลิกที่แปลนหนึ่งหรือจะย้ายไปอยู่ on every page ไปอยู่ทุกหน้าลองไปทุกหน้า ย้ายไปอยู่ layer on every page สินี่ครับ มันจะกลายเป็นสีแดง ทุกหน้าจริงไหมเอาลองดูที่หน้าที่หนึ่ง นี่ครับ มันโผล่มาแล้ว มันจะไปทุกหน้าไม่ว่าจะสร้างไปกี่หน้าสมมติสร้าง อีกหน้าหนึ่ง หน้าที่สามนะครับ มันก็ตามมา เพราะมันอยู่ใน layer on every page อันนี้เรา ลบมันได้ ลบก็กด delete ธรรมดาก็ได้นะครับพอลบไปปุ๊บมันหายไปหมดเลย เพราะมันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับตัวหน้าก็จัดหน้ากระดาษได้ ก็คือเหมือนตอนจัด layer ครับ คลิกที่หน้าแล้วก็คลิกค้างแล้วก็เลื่อนลงมา จากหน้ากระดาษอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ ก็ประมาณนี้ ทีนี้การเซฟไฟล์นะครับ ก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ เซฟครั้งแรกเนาะก็เป็น save as นะครับ ผมเซฟไปที่ งานแล้วก็คอมกราฟิก ผมมีโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับ ตั้งชื่อนะครับ นี่แปลนแล้วกัน ไฟล์นี้เก็บแค่แปลนอย่างเดียวแล้วกันเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าทำรูปด้านก็จะเป็นอีกไฟล์หนึ่งแล้วกันแยกกันไปเลย แล้วก็พอตั้งชื่อปุ๊บ ตัวนามสกุลมันจะเป็นอันนี้ครับ layout file แล้วก็มีให้เลือกเวอร์ชันเหมือนกันนะครับ ก็หลักการคล้ายๆกับ SketchUp นะครับ ก็คือถ้าเราเซฟไปเลยเนี่ยมันก็จะเป็นเวอร์ชันของตัวมันนะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะเซฟเป็นเวอร์ชันต่ำกว่าตัวมันเองได้ เพื่อที่จะไปเปิดใน layout ที่เวอร์ชันต่ำๆเนี่ยได้อะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่า เราทำงานที่โรงเรียน เป็น layout 2020 สมมุตินะ แต่ว่าเครื่องที่บ้านเราเนี่ยมันเป็น layout 2016 อย่างเงี้ย ถ้าเราเซฟเป็น 2020 เนี่ย มันจะไปเปิดในเวอร์ชัน2016 ไม่ได้ ไปเปิดที่บ้านเราไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าที่บ้านเรา 16 ใช่ไหม เราก็เซฟเป็น 16 ปุ๊บ อย่างเงี้ย พอกลับไปเอากลับไปบ้านเนี่ย มันก็จะเปิดได้ แต่ว่าของผมก็ เอาเวอร์ชั่นของตัวมันเองนี่แหละ แล้วก็กด save ไปนะครับ เลือกพื้นที่เก็บแล้วก็กด save ไปนะ ก็จะ save ไปแล้วผมลองเข้าไปดู ผมเอาไว้ในไดรฟ์ D นะครับ คอมพิวเตอร์กราฟิก ไหนเอ่ยนี่ครับ หน้าตามันจะเป็น หน้านี้ ผมเซฟชื่อว่าแปลนเอาไว้นะครับ กลับมา ทีนี้ พอเซฟไฟล์ปุ๊บ ถ้าเราต้องการที่จะเอาออกไปเป็น รูปภาพต่างๆล่ะ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ จริงๆมันสามารถปริ้นได้เลยนะครับปริ้นเป็นออกมาเป็นกระดาษได้เลยเหมือนกัน แต่ถ้าจะเอาออกไปเป็นไฟล์ รูปเนี้ย ก็ไปที่ export นะครับ ไฟล์แล้วก็ export แล้วก็มีให้เลือกนะครับ อันแรกคือ image ก็คือเป็นรูปภาพนะครับ อันที่สอง PDF ก็จะออกไปเป็นไฟล์ PDF ออกไปในที่นี้มันจะเป็นออกไปทุกหน้าเลยที่เรามีอ่ะ เรามี3หน้ามันก็จะเป็น PDF 3หน้า ออกไปเป็น DWG ก็ได้ DWG คืออะไร คือไฟล์ AutoCAD ครับ DWG เนี่ย เป็นไฟล์ AutoCAD ก็ได้ เราเป็นไฟล์เป็น image เนาะ รูปภาพ ปึ๊บ มันก็จะให้เราเลือกที่เก็บเหมือนเดิม แล้วก็ให้เราตั้งชื่อนะครับผมตั้งนี่แหละ แปลนนี่แหละ ตัวนี้ นามสกุลมันก็เลือกได้ มี2อันนะครับ PNG กับ JPEG PNG กับ JPEG ต่างกันยังไงนะครับ PNG <coughs> ถ้าเรา <coughs> ตัดพื้นหลังมันเนี่ย PNG มันก็จะทำให้พื้นหลังเนี่ยใส นึกออกไหม ถ้าพื้นหลังไม่มีอ่ะ พื้นหลังมันก็จะใส เหลือแต่งานอย่างเดียวอ่ะ มันก็จะสะดวกในการเอาไปแต่งต่างๆเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็น JPEG มันจะมีพื้นหลังสีขาวให้เราอัตโนมัติเนี่ยครับ ผมลอง PNG ให้ดูแล้วกันนะครับ JPEG ไม่น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ เป็นไฟล์ภาพปกติ ผมลอง PNG นะ ปึ๊บ แล้วก็เซฟ ปึ๊บ เอาละครับ ทีนี้ มันก็จะให้เราเลือกว่า จะ export ออกไปเนี่ย กี่หน้า เพราะเรามี3หน้าเนาะ อันนี้คืออันแรกคือ all ก็คือเอาไปทุกหน้าเลย แต่ถ้าเราเอาแค่หน้าหนึ่งหน้าเดียวแล้วก็ from 1 to 1 จาก1ไปถึง1อ่ะ คือหน้าหนึ่งหน้าเดียว ไซส์นะครับ ขนาดของภาพที่เราต้องการเนี่ย จะเอาขนาดภาพเท่าไหร่อะไรเงี้ย resolution ก็คือความละเอียดของมันนะครับ เป็นพิกเซลต่อนิ้วนะครับ หน่วยนี่ผมชอบใช้เป็น 300 พิกเซลต่อนิ้ว สังเกตว่าพอเราพิมพ์ความละเอียดไปเนี่ย ไอ้เลขความกว้างกับความสูงของกระดาษเนี่ย มันจะปรับตามไปด้วย เพราะว่ามันลิงก์กันเห็นไหมครับ มันจะมีลูกโซ่นี่อยู่ ถ้าเราปรับตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอา 200 เห็นไหมครับ เลขมันจะเปลี่ยนตาม ทีนี้ตัว finish อันนี้ก็คือ show export in image viewer หมายความว่า ถ้าติ๊กตรงเนี้ย พอเรา export ไปปุ๊บ ไอ้ตัวอย่างมันจะโผล่ขึ้นมาโชว์ ให้เราดูตัวอย่างว่า export มาหน้าตาอย่างไงอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราติ๊กอันนี้ออกไป พอ export ปุ๊บมันก็จะไม่โชว์แล้วเราก็จะไปดูในโฟลเดอร์อีกทีหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย ลองติ๊กไว้ export ปุ๊บ มันกำลังจะโชว์ให้เราดูนะครับ ตัวอย่าง เพราะเราติ๊กไอ้เมื่อกี้เอาไว้นะครับ แต่ถ้าไม่ติ๊กเนี่ยมันก็จะไปเลย มันก็จะเร็วนะครับ <coughs> นิดนึง มาแล้วอันนี้ตัวอย่าง ซูมเข้าไปดู ปิดไป ก็ประมาณนี้การเอาภาพไปใช้ดูในโฟลเดอร์นี้สิ ครับมาแล้วแผ่นหนึ่ง แล้วก็ไปแบบแต่งเพิ่มเติมอันนี้ ลองดับเบิลคลิกเข้าไปดูซิ อีกอย่างหนึ่งพอมันเป็นไฟล์ PNG ที่เราเซฟเนี่ย พื้นหลังมันจะใส ถ้าเราไปแต่งนะครับ พื้นหลังตรงนี้มันจะไม่มี มันจะมีแต่ตัวงานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย พื้นหลังมันใส ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างแปลนก็ ขอจบประมาณเท่านี้นะครับ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดแบ่งเป็น part ให้เราไปดูกัน เพราะว่า ถ้ามันยาวขนาดนี้เราอาจจะเบื่อเนาะผมจะตัดเป็น part ไว้ให้นะครับ โอเค ก็จบเท่านี้ครับทุกคน